สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็น EP สาม นะคะ เป็น EP สุดท้ายแล้ว เราจะพาทุกคนนั่งรถไฟจากบางบอนไปลงมหาชัยนะคะทุกคน มาดูกันว่าที่มหาชัยเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ เราไปเจอกันที่มหาชัยนะคะ บ๊ายบาย
ทุกคนอันนี้เป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกของเรานะคะ ราคาตั๋วก็ประมาณแปดบาทนะทุกคน แต่จริงๆแล้วมันก็นั่งรถเมล์ได้นะคะ แต่ว่าเราอยากนั่งรถไฟเพราะว่าเราไม่เคยนั่งนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างทาง ก็โอเคนะทุกคน วิวตอนบ่ายเนี่ยก็ประมาณนี้นะ มีแดดนิดหน่อย แต่ก็โอเคนะ นั่งไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะทุกคน ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ไม่นานเลย เหมาะสำหรับคนที่ไม่รีบนะคะ อยากนั่งเอา feel joy ๆอะไรแบบนี้ก็มาได้นะคะทุกคน มันไปได้หลายสถานีนะคะ ถ้าใครอยากลองมานั่งก็แนะนำเลยค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ตลาดมหาชัยแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งลงจากรถไฟนะคะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะเป็นพวกปลาอะไรแบบนี้นะคะนี่ทุกคน แล้วก็มานั่งที่สวนนะคะ อันนี้เป็นสวนสุขภาพนะคะทุกคน ก็บรรยากาศดีอยู่นะคะ ก็มานั่งกินลูกชิ้นนะคะทุกคน แต่ว่าหมดไปแล้ว <laughs> มันไม่มีแบบว่าร้านให้เราไปนั่งกินนะคะทุกคน เราก็เลยซื้อแต่ลูกชิ้นมากินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน มาถึงมหาชัยแล้วเราก็ต้องมาไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ ก็อยู่ข้างหลังเรานี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ไปไหว้กันนะคะทุกคนไป ทุกคนอันนี้เป็นแม่น้ำแม่กลองนะคะทุกคนเราแพนกล้องไป นี่นะคะ มันก็จะข้ามเรือไปได้นะคะทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งท่าฉลอมนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ข้ามไปนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก นี่แม่น้ำก็จะ เป็นอย่างนี้นะทุกคน สวยมาก ทุกคนตอนนี้เรากำลังกลับแล้วนะคะ เราจะเดินทางกลับไปที่บางบอนเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ได้อันนี้ อ่า ปลา อันนี้ปลาปลาหมึกแห้งนะ แล้วก็อันนี้ เป็นมะม่วงนะคะทุกคน ค่ะ ก็ เป็นปลาเส้นนะคะทุกคน อันนี้ปลาแห้งนะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนเป็นปลาทูมันนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะมาซื้อแบบพวกปลาแห้งปลาทูอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้นะคะทุกคนเพราะมีเยอะมากนะคะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ